สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอแปมลำเพลิน Official มาดูค่ะว่าใครมา
อ่า
ผู้ใดมาเอา
เป็นหยัง เพิ่นมาเฮ็ดหมอนวดติรึจั่งใด
บ่แม่นพ่อไก่มา
อ๋อติโอ้เขาไกลติชื่อชื่อชื่อเพิ่นอ๋อ
เออพ่อไก่มา พ่อไก่สวัสดีจ้า
ดีครับ
ผู้ใดมา
อ่าอีพ่อมาแต่ไส
เรียนหมอลำครับ
มาแต่เล่นหมอลำ
โอ้เสน่ห์หมอลำโอ้
ไก่มา
มาจะเรียนหมอลำครับ
ผู้ใดมา
อีพ่อกินข้าวไป
โอ้บัดดีครับ
นะสวัสดีครับประธานชัยเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เปอร์เปอร์
เฮ้ย
นึกว่าพยาบาลมา
อย่าเฮาตาลูกอย่าเฮาตา
เอามานั่งมานั่งหากินข้าวกินน้ำมันจะได้มาจากไหนก็ว่า
พ่อไก่ค่ะพี่น้อง
ผมมาเรียนหมอลำครับ
เมื่อไหร่มาลำ
จากพายุครับ
มือใดนี่
พรุ่งนี้ครับนัด
นี่เด้อค่ะพ่อ
จักโมง
นัดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่เลิกแล้วครับ
โอ้หมานบ่
คู่แข่งกับร้องเพลงกับหลายอยู่
อู้ครูแข่งมีหมดครูแข่ง
ซื้อบ่ได้หลายบ่พ่อ
หลายครับ มันคือว่ามันหลาย
หลาย
อืม
มือ
ขึ้นก็ตะกี้
หลายขึ้นไปตะกี้ตะกี้มันกับบ่มี
อืม
อันใดบัดนี้มันก็
เอาหากินข้าว
ปุ่มซ้ำดอกเห็ดนี่ซุมื้อนี้หมอลำ
เขาก๋วยจั๊บก็มีค่ะคุณพ่อก๋วยจั๊บกัน
เปิดหมวก
นั่งนั่งดื่มน้ำเย็น
น้ำเย็นๆ
อืมอ่าเดี๋ยวมาสิแกงหน่อไม้ก็มีพอ
เอ้า
หน่อยแล้วเฮ็ดกับข้าวไว้แกงหน่อไม้กับอันก๋วยจั๊บ
เข้าใกล้อันกันนั้นอยู่นี่ก็มีฝาอยู่ข้างใน
ๆปิ้งปลาปิ้งหยังก็มี
ปิ้งปลาปิ้งไก่
เฮ้
นั่งกินโลด
ก็มี
เอาสวัสดีครับ
เรียกค่ะ
สวัสดีครับ
กินเลยกินเลย
นี่แหละ
ปกติเราก็
เขาให้ถามหาอยู่
สไตล์แล้วเนาะแล้วก็อยู่ผู้เดียว
ตัดคลิปตัดคลิปหาแนวทาง หาแนวทางการทำคลิปได้แบบ
จน จนได้ตัดคลิปพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
แม่บอกว่ามันสุกแล้วบ่มันเป็นฝาดๆมันต้องเป็นรสนั่นบ่บอกว่าพอไก่แล้วมาแต่แล้วว่าครูแข่งหลายเด้ซุมื้อนี้เป้คนดีก็สิไปรำแข่งเลา
ไม่ตัดดอกเนาะ ไม่ดิ
อุ้ย
กำลังฟอร์มวงอยู่
รอสมาชิกเข้าประมาณเที่ยงๆบ่ายๆก็เริ่มทยอยมาแล้วพี่
แม่น
อ่า
น้องครับ
หนูกับพระเอกฮอดดี้ก็ฟอร์มวงคือกันค่ะพี่น้อง
ก็วงครับวงหยังล่ะ
ความแล้วเนาะ
ก็สิซื้อเอาโดมเก่าพ่อโจนี่ล่ะค่ะ
ไปไปเบิ่งไปเบิ่งไว้แล้วเมื่อวาน
ไปเบิ่งไว้แล้ว โดมซักลอกหั้นนะ
โอ้โอ้โอ้
สิไปตั้งไว้หน้า
คือคือ
ไปตั้งวงสองคน
คือคือแล้ว
อืมเป็นตาได้อยู่ดอกเป็นตาได้งานหลายอยู่
เทิงหางเครื่องก็อยู่นี่ล่ะ
อืม
หมอลำก็อยู่นี่ล่ะ
เออเออ
คือรับเบิดเลยล่ะหน้าที่
นักร้องก็อยู่นี่ คอนวอยก็อยู่นี่
งานหยังแหน่บัดนี้
อืม
เกี่ยวข้าวรับจ้างหยังไปหมดบ่
ส่วนมากก็แต่ละงานแล้วคิวงานแล้วเราบอกเพิ่นไป
ว่ายี่สิบงานแล้วนี่เขาเจะจอบ
โอ้ร้อยยี่สิบเฮ็ดหยังแหน่
เริ่มไปแต่ไถหุ่นแล้ว
ฮะ
ไถหุ่น
ไผฮูด
ไถหวด
ไถหุ่นแหน่จกกาแหน่เกี่ยวหญ้าให้งัวหมู่นี่รับ
อืม
อ่านะ
เบิดแล้ว
ก็รับเป็นงานคือเก่าเด้
วงทุกคน นะรับเป็นงานถือว่าเป็นคิวงานคือกันเด้ล็อกล็อกมือ
แม่น ค่ะ
ดี
คือกันเด้
ดีแล้วอัน เป็นตาบ่เปลืองยาสีฟันหายเนาะเพราะว่านางเอกบ่บ่บ่ใส่ยาสีฟันก็ได้
ยาสีฟันซื้อมาแปรงก็บ่
เกิดเกิดวันหยังเกาะเกิดวันหยัง
มันจันทร์
เกิดวันจันทร์
เพราะว่าแขวมันเหลือง
บ่ยาสีฟันซื้อมาก็บ่มาตรฐานเด้
เป็นหยัง
แปรงก็บ่มีฟอง
เออ
เออเป็นไงเจ้าของ
บ่
แปรง
บ่บีบ
มีแล้วแขวมันกินหมดเนาะ
แปรงจนเบิดเครื่องหลอดฟองก็บ่ออกบัดนี้ยาสีฟันน่ะ
มันเป็นหยัง
ใส่อิหยัง
มันเป็นหยัง แบบเข้มบ่
ใส่ยาสีฟันอิหยัง
แบบดีเลยเดะ
เดนทิเต้อะ
เออ แปรงแล้วฟองมันบ่ขึ้นปาก
บ่อันแถวบ่มาตรฐานมันเลยอันบ่
หรือว่าหินปูนหลายบ่มันก็
ขี้แควอะไร
ขี้เขียวหลายเขาบอกพ่อไก่เลาสิกินข้าวบ่ลง
เออ
เออ
สิตั้งวงค่ะพี่น้องค่ะมื้อแลงก็สิปะทะมุมุนอุ้ยปุ้ยค่ะ
เออเออเออ
เออหัวค่ะเลยแนวกินแล้วครับพี่น้อง
สิวางสคริปต์แล้วอีพ่อเราเพิ่นมาพุ่นล่ะ
เฮ้ยอุ้งอิงจอบเบิ่งนี่เฮ้ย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 จอบมาจอบไม่ต้องมาจอบ อาบน้ำได้แล้ว
เว้ยแอกท่าใส่
คุณพี่น้อง
อาบน้ำได้แล้ว
พี่น้อง อือจอบเบิ่งหมู่เปิดกระจกเบิ่ง
ครับ ผู้ใดมาน้อสิว่า
ผู้ใดมาน้อเพิ่นว่า แต่ว่าลงคลิปถ่ายไว้ตั้งแต่ซุโมงว่าหั้นเราก็ลงได้ค่ะพี่น้องค่ะคลิป
เป็นหยัง
คลิป
ตัดตัดคลิปบ่
ค่าตัดต่ออยู่ค่ะ
เออ
ถ้ากินน้ำมูเหรอ
พี่น้อง
ละเอียดเนาะ
บ่ต้องละเอียดเดะ
เอ
เขางานละเอียดค่ะพี่น้อง
อ
มันเป็นงานที่แบบว่า ค่อนข้างสิแบบ
ไปใช้ต่อวันกินแล้ว
ละเอียดจักหน่อย
นั่งเล่นนี่ก่อน
ผมว่าสิมาเบิ่งหมุนปุยๆนี่ล่ะ
โอ
โอ้
เออ
เออสุดยอดเนาะ
ผู้รับชมมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
บ่เคยเบิ่งจักเที่ย
เพิ่นสิ
อืม
อืม
มาปูสาดก่อนหมู่แล้ว
ว่าสิมาปูสาดก่อนนี่ล่ะเนี่ยบ่แม่นสิย้ายสังกะสีบ่หลายเที่ยบ่
เพิ่นสิมาเบิ่งมูลอุ้ยปุ้ย
อืม
ภาวนามันหอดหกหมื่นมื้อแรง
มาดูเป็นแนวทาง
ศาลานี่ล่ะผู้ส้มผู้ส้มอยู่ศาลานี่เด้
เขาขึ้นไปเทิงบ่เฮ้ยเย็นเย็นอยู่เทิงแต่ว่ามันสิไปหอดปีนบ่
หาตรงกล้อง
อาด
ไปใส่มาเนี่ย
ไปใช้บัดนี้
มันสิ
เขาบ่ขึ้นเรียนเทิงพุ่นเฮาเด้
เอานึกว่าตอน
ฮะ
เรียนเทิงพุ่น
มันเย็นเย็นเด้เทิงๆ
บอก
เออเย็นเย็น
เป็นการแบบว่า
เราไปนอนเล่นอยู่เทิงๆป่ะ
เออไปไหม
บอก ข่าวบอกหยังไปตัว
แม่นแม่นไปไป
อืมเอา
ไปเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้องครับมื้อนี้บ่มีฝนบ่มีหยังดอกค่ะ
แต่บอกคุณพ่อ
เปอเปอร์
เอาเปเปอร์ไปด้วยหน่อย
การที่เฮา
แปมเอาเปเปอร์ไปด้วยหน่อย
เปอร์มาค่ะ
พาพี่น้องไปเบิ่งไปชมเขาเขียวๆงามๆพี่น้องบรรยากาศรอบบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
เออ เออ
หรือว่าบรรยากาศพาโนรามา
เออ
วิวพันล้าน
พาโลรามา
อืม
ให้ว่ามองไปใช้กับเขียวขจีกำลังงามเลยนี่แหละนานี่แหละคืองามแห้ง
อืม
แต่ว่านาแรงบ่ทันเห็น
หน้าได้ หน้าได้หน้านี่บ่
นาโอ้ยนานี่บ่งามนั่น
ชื่อว่าหยังก่อน
มาเฮา
ฮะ
เปอร์
นี่บ่
เบอร์เบอร์
เออ
ไปไปเฮา
ทอดตีนนี่ฝ่าวเลยเนี่ยเอาเกือบขึ้นไปนำ
เออมันมันหอนนี่เลยเดี๋ยวพอ
ฮอดแล้วเนาะ
ว่าแล้วเนาะมันเป็นเหล็กตากแดดเนาะ
อยากนอนเว้นแท้เนาะ
เออคือกันล่ะเสี่ยวสารไปปูบ่
หากระดาษกับไอ้ปากกา
ไปเขียน
อืม
สคริปต์ไว้
เขียนสคริปต์
จักหน่อยคนก็มาแล้วบ๊ายบาย
เนี่ย บายแซ่บบ่
แซ่บครับแซ่บแต่ว่า
มันจากลอยบ่นี่มันจากลอย
บ่มีเขาเป็นไดครับ
มันจากลอยบ่นี่
ได้ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทโอ้สุดยอดเจะขี่รถยังมานี่มอไซค์บ่
อืม
มอเตอร์ไซค์ครับ
เย็นบ่เฮ้ยจังเทิงฮะ เออ กูบ่ซัวคือหมู่เจ้าดอก บัดลงนี่แล้ว
มันร้อนขนาดนั้นไปลองมือกันนะว่ะ
มื้อแรกพุ่นแล้ว ไปแม่
มันร้อนขนาดนั้นเลยหรือ
มันบ่ฮอดดอกเลขกันไปโลด
แนวกินหลายค่ะพี่น้องแม่น้อยเฮ็ด
บรรยากาศดีดังบุญอาบน้ำนะครับอาบน้ำนะกำลังมาแอบดูนะครับ
โอ้ยมันร้อนบักคักเลยอีหลีมันร้อนบักคักเลยแหมแม้แต่เขาเว้าเล่น
ไลฟ์สดเหรียญตัวไลฟ์สดยูทูบยูทูบคนคือเบิ่งหลาย
ได้ส่วนเล่นท่าวะ
เออแม่น
นั่งเล่นท่า
ไลฟ์สดขึ้นคนสองสามพัน
เป็นนั่งอยู่เทิงพุ่นแปะ
เจอหรอ ไปไปไหม
ขึ้นไปหานั่งเล่นพู้นไป
อืม
ยังวะ
เด่นไปแหละไปก่อนละแล้วเจอกันทีนี้
เอ้าเกือบอยู่ว่ะ
เจ้าใส่เกิบขึ้นไปโลดแม่มันบ่ไหวดอกมันร้อนบักคัก
เอามันฮ้อนอยู่ใส่เกือบตัวเอง
ร้อนอีหลี ตอนแรกนึกว่าแต่เขาทำท่าคือกันล่ะ
เอาเกือบผู้หญิงมาใส่เกือบเจ้าของอยู่พุ่น
ใช่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้องครับชมสดโอ้หากจะได้กินแป๊บซี่แล้วมานั่งนี่
อืม
พี่น้องน้ำโคก
ฮัดดีฮัดดีไล่สด YouTube เล่นแม่ เอิดพี่น้องเขามากลุ่มหลายๆเหมือนแรงกลุ่มเปิด
เปิดแล้วก็จะไปเปิดกลุ่มปิดแล้วก็ไปปิดกลุ่มเปิด
แล้วก็เปิดกลุ่มปิด
ปิดเลย
มื้อเช้าเมื่อจักโมงตื่นขึ้นแล้วเนาะ
ขึ้นไปแล้ว
กินข้าวแล้วเนาะสิบโมงพุ่นล่ะกลับร้อยเอ็ดเฮ้ยไปอีนี่
เอาละอีก
บ่ไปห้ามอ้วนบ่
บ่สิไปเบิ่งครัวก่อนข่อยเฮ็ดครัวใหม่ข่อยบ่ทันได้อันนี้
อู
อู
อยู่
้
้ย
ยายอยากอยากได้ครัวใหม่
อืม จักหมื่น
เบิดไปแล้วหมื่นกว่าแล้วอยู่เดี๋ยวนี้ค่าสร้างบ่ทันได้จ่ายอยู่
โอ้ แม่งบ่ต้องจ่ายดอกโอ๊ย
โอ๊ย บ่จ่ายจั่งใด
บอกเขาปิดวงของจ่ายถ้าเอามาไล่ก่อน
ก็ว่าอยู่นี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นเบิกไปแล้ว500
ฮะ
อืม
ค่าสะค่าสร้าง
อ่ะพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ